สวัสดีครับ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ สรพ.6 รายงานข่าวโดยนายศักรินทร์ ชื่นชูฤทธิ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ
ผลการปฏิบัติงาน สรพ.6 รับคำร้องลูกจ้าง 6 ราย 7 คน เป็นเงินจำนวน 360,219 บาท 76 สตางค์ และลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมาย 3 ราย 3 คน เป็นเงินจำนวน 30,074 บาท ในสัปดาห์นี้ สรพ.6 ได้สร้างการรับรู้จำนวน 2 เรื่อง เรื่องที่ 1 เรื่องลูกจ้างทำผิดวินัย เรื่องที่ 2 เรื่องค่าพาหนะเหมาจ่ายรายเดือน นั้นเป็นค่าจ้างหรือไม่ ผ่าน 3 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 ทาง Facebook สำนักงาน มีผู้ติดตามจำนวน 1,581 คน ช่องทางที่ 2 ทาง LINE Application มีจำนวน 6 กลุ่ม สมาชิกจำนวน 714 คน และช่องทางที่ 3 เว็บไซต์สำนักงาน มีผู้เข้าชมทั้งหมดจำนวน 1,626 ครั้ง
วันที่ 5 ตุลาคม 2564 เวลา 9:30 น.นางสินีนาฏ บุญเนตร ผอ.สรพ.6 พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมรับฟัง นายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบนโยบายและแนวทางการปฏิบัติราชการปีงบประมาณ 2565 ผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom โดยนโยบายเร่งด่วนได้แก่ การป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อมุ่งสู่ Tier 1 แนวทางการปฏิบัติราชการได้แก่ การสานงานต่อหมายถึง งานโครงการที่ทำแล้วมีผลกระทบเชิงบวกต่อองค์กรและประชาชนให้ทำต่อไป ก่องานเพิ่มหมายถึงการพัฒนาต่อยอดงานโครงการเดิมที่เคยทำมาให้ต่อเนื่องและมีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น เติมงานใหม่หมายถึงโครงการที่เป็นงานใหม่เติมเต็มศักยภาพของบุคลากรองค์กรและการบริหารจัดการ ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในสถานการณ์ใหม่ๆ โดยรักษาแนวทางการปฏิบัติราชการ มุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์เพื่อประชาชนตามสโลแกนที่ว่าคนสำราญงานสัมฤทธิ์ผลประชาชนพึงพอใจ ในวันเดียวกันเวลา 10 นาฬิกา นางสินีนาฏ บุญเนตร ผอ.สรพ.6 มอบหมายให้นายบุญธรรมศรีสมาน นิติกรชำนาญการ นายจตุพรแก้วศรี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายพรศักดิ์วงแอบ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าติดตามการบริหารจัดการด้านคุ้มครองแรงงาน ความปลอดภัยในการทำงาน ส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์ และสิทธิประโยชน์ของลูกจ้าง ณ บริษัทบูพินอินเตอร์เทรดจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 776 ถนนรัชดาภิเษกตัดใหม่ แขวงบุคโล เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ เจ้าหน้าที่ยังได้ย้ำให้บริษัทปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานอย่างเคร่งครัด วันที่ 6 ตุลาคม 2564 เวลา 13:30 น.นางสิรินาถบุญเนตร ผอ.สรพ.6 พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมรับฟังการประชุมเกี่ยวกับการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ด้วยโปรแกรม Zoom โดยมีนายนิยมสอนแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการประชุม ซึ่งในการประชุม อธิบดีได้มีข้อสั่งการสำคัญดังนี้ 1. ให้สำรวจข้อมูลสถานประกอบการในเขตพื้นที่รับผิดชอบ 2. สำรวจข้อมูลสถานประกอบกิจการในระบบว่ายังมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยหรือไม่ 3. วิเคราะห์สาเหตุที่สถานประกอบกิจการขาดเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยวิชาชีพ วันที่ 7 ตุลาคม 2564 เวลา 10:30 น.นางสิรินาถบุญเนตร ผอ.สรพ.6 ได้ประชุมหารือเกี่ยวกับการดำเนินงานตามภารกิจเร่งด่วน และมอบหมายให้พนักงานตรวจงานดำเนินการดังนี้ 1. สำรวจข้อมูลสถานประกอบกิจการเกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยความปลอดภัยในการทำงาน เรื่องการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานทุกระดับ รวมถึงแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพด้วย 2. บูรณาการความร่วมมือกับสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ 5 เพื่อตรวจสอบนิติสัมพันธ์ความเป็นลูกจ้างนายจ้างของผู้ประกอบกิจการที่ขึ้นทะเบียนประกันสังคมรายใหม่ตามโครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนตามมาตรา 33
ผู้ที่สนใจสามารถคลิกเข้าชมรับฟังข่าวสารและติดตามรายละเอียดได้ที่ www.area6.labor.go.th Facebook สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 6 ศักรินทร์ เชิดชูฤทธิ์รายงาน
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน